สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทั้งเก่าและใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาบอกวิธีการรับเหรียญ Popcoin และ Stake เพื่อรับเหรียญเพิ่มนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีอย่างไรตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สมาชิกนะคะที่ทำการสมัครก่อนวันที่ 11 นะคะ 11 มกราคมนะคะ ก็สามารถที่จะกดรับเหรียญได้เลยนะคะ เพราะว่า Popcoin นะคะ เขาได้ทำการแจกเหรียญให้กับสมาชิกนะคะ เริ่มแจกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ จนถึงวันที่ 11 มกราคมนะ ใครที่ลงทะเบียนก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะกดรับเหรียญได้เลยนะคะ โดย คัดลอกลิงก์นะคะ เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ของแอดนะคะใช้เบราว์เซอร์ Opera นะ มันถึงจะโชว์เหรียญตรงนี้นะคะ ถ้าใครสมัครแล้วยังไม่กดรับเหรียญก็เข้ามากดรับเหรียญตรงนี้เลยนะคะ โดยการกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดรับตรงนี้นะคะ ใครที่กดรับไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่ารับไปแล้วนะคะ หลังจากที่เหรียญที่เราได้มานะคะ เราสามารถที่จะโอนไปนะคะ BitkubNEXT นะคะ แต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่นะคะ เขาปิดชั่วคราวอยู่นะคะ เพราะว่า มีคนโอนจำนวนเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้เหรียญนะคะ เหรียญมันตกหล่นหรือสูญหายนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยปิดก่อนนะคะ ปิดการโอนไป BitkubNEXT ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ แอดจะมาสอนนะคะ วิธีนำเหรียญ Popcoin นะคะ ที่เรามีอยู่นะนำไป stake เพื่อรับเหรียญ Popcoin เพิ่มนั่นเองนะคะ แอดได้ทดลองนะคะ ฝากไปแล้ว 74 Popcoin นะคะ เราไปดูประวัติกันนะคะ ใครที่อยากจะ stake Popcoin เพื่อรับเหรียญเพิ่มนะคะ ก็ทำการ stake ไปได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เป็นจำนวนเหรียญทั้งหมดนะคะ ที่ สมาชิกทุกคนนะคะ สมาชิกทำการสมัครและได้รับเหรียญนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ ทางแอปยังไม่ได้เปิดโอนซื้อขายให้กันนะคะ เขาก็เลยนำเหรียญ Popcoin ที่มีอยู่นะคะนำไป stake เพื่อรับเหรียญ Popcoin เพิ่มนั่นเองนะคะ เมื่อวานแอดทดลองนะคะ ฝากไป 74 Popcoin นะคะ ยังไม่ถึงเวลารับนะคะ ยังไม่ถึงเวลา claim reward นะ มันจะมีช่วงเวลาอยู่นะคะ ตรงนี้เห็นไหม ยอดการ stake และ reward จะไม่แสดงผลแบบ real time โดยจะมีการ เช็ค ทุกวันในช่วงนะคะ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะเราก็กดเข้าไปดูประวัตินะคะ อันนี้นะคะแอดก็ได้ทำการฝากไปเมื่อวาน 74 Popcoin นะคะวันนี้ แอดจะฝาก 5,000 นะคะ ฝากไว้ก่อน 5,000 นะคะ ตรงนี้ ฝากไว้ก่อน 5,000 นะคะ เพื่อที่จะได้รับ Popcoin เพิ่มนั่นเอง เพราะว่าเก็บไว้เปล่าๆมันก็ไม่มีมูลค่าเพิ่มนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ยังซื้อขายไม่ได้ต้องรอเหรียญ Popcoin นี้เข้า Bitkub ก่อนนะคะ ดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆนะคะ 1 วัน 2 วันก็มีค่ามีประโยชน์นะคะถ้าใครอยากจะ stake นะคะ ก็ให้ทำการฝากเลยนะคะ ก็กดฝากนะคะ จากนั้นก็ให้เรายืนยันนะคะก็เป็นอันสำเร็จเห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองง่ายนิดเดียวนะคะ นี่เห็นไหม ที่แอดทำการฝากไปก็จะเป็น 5,074 นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูประวัติ ประวัติเห็นไหม เมื่อวานแอดฝากไป ตอน 6:47 อันนี้บ่าย 2:38 นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้แอดก็เก็บไว้ 6,000 นะคะ ไม่แน่แอดอาจจะนำมา stake เพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ โอเคนะคะ สมาชิกคนไหนที่มีเหรียญอยู่นะ แล้วก็ไม่อยากจะเก็บเหรียญไว้เฉยๆนะคะ เพราะตอนนี้นะ ยังโอนไปที่ BitkubNEXT ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาปิดชั่วคราวนะ ถ้าใครโอนได้ก็อยากจะโอนก็โอนไปก็ได้นะคะ รอ เหรียญ Popcoin นี้เข้ากระดานเทรด Bitkub ค่อยโอนเข้าไปขายก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเก็บไว้เฉยๆ ก็ให้นำมา stake นะคะ เพื่อรับเหรียญ Popcoin เพิ่มก็ได้นะ เหมือนแอดก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ แอดก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังแจกเหรียญฟรีอยู่หรือเปล่านะ ยังไงใครที่ยังไม่ได้สมัครนะก็ลงทะเบียนไว้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามที่ไม่เข้าใจในส่วนไหนเกี่ยวกับเหรียญ Popcoin นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ